เตรียมตัวพบกับเทศกาลแห่งความสุขที่สุดของคนทั่วโลก คริสต์มาส สองพันยี่สิบสาม Happy Birthday พระเยซู กับบรรยากาศแห่งการให้และแบ่งปันความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า สัมผัสบรรยากาศคริสต์มาสได้ตั้งแต่รอบเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ มีการแสดงพิเศษและกิจกรรมเกมแจกรางวัล วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม มหกรรมร้องเพลงแคโรลิ่ง อวยพรเมืองขอนแก่น และอวยพรตามบ้านพี่น้องในยามค่ำคืน พร้อมกันทั้งคริสตจักร ขอเชิญชวนเป็นเจ้าภาพด้วยการนำของขวัญมาเพื่อมอบความสุขกับพี่น้องในงานคริสต์มาสไม่จำกัดจำนวน โดยนำมาลงทะเบียนในทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ และในค่ำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกคริสตจักร ร่วมเฉลิมฉลอง คริสต์มาสสุขสันต์ สองพันยี่สิบสาม มีกิจกรรมและการแสดงพิเศษมากมาย และมอบของขวัญจากใจ ถวายแด่องค์พระเยซูคริสต์ และส่งความสุขแก่กันและกัน ในมหกรรมของขวัญครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี อย่าพลาดนะครับ ก้าวสู่ปีที่ สิบสาม ของคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ด้วยสมุดโน้ต สีสันสวยงามสำหรับใช้เอง หรือมอบเป็นของขวัญในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์อินไครสต์เชิร์ช ดอท คอม รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ เอ็ม พี สาม
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวลา
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบอีบุ๊ก หนังสือเฝ้าเดี่ยว สี่สิบห้า วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ ที แอล ซี Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นคนบาปต้องตายและถูกแยกจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ข่าวร้ายคือมนุษย์ช่วยกันไม่ได้เพราะทุกคนเป็นคนบาปข่าวดีที่สุดที่เราจะไปประกาศคือพระเยซูเท่านั้นที่ช่วยได้เหตุผลเดียวที่พระองค์ได้เสด็จมาเพื่อเราเพราะอะไรเพราะรักเรา เมื่อความบาปรับการชำระออกไปสิ่งที่มากับบาปก็คือโรคภัยที่ผีมารซาตานเอาเข้ามาในชีวิตย่อมหลุดออกไปโดยปริยายถ้าเราอยากจะมีสุขภาพดีอย่าทำบาป การที่เราจะมีชีวิตที่ยืนยาวนานมีเพื่ออะไรเพื่อปรนนิบัติและรับใช้พระองค์ยิ่งถ้าเราจะปรนนิบัติเราจะทำการของพระองค์พระองค์จะยิ่งให้เรามีกำลังและมีชัยชนะในชีวิตมากขึ้นและมากขึ้น ดังนั้นชีวิตคริสเตียนที่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงเต็มด้วยความวางใจในพระองค์อย่างแท้จริงนั้นก็จะอิ่มใจไม่รู้สึกกระวนกระวายไม่รู้สึกกระเสือกกระสนในเรื่องใดเราจึงต้องมีหัวใจที่อยากจะสรรเสริญอยากจะถวายเกียรติให้กับพระเจ้าเสมอและเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงประทานให้กับเรา การที่บอกว่าสิ่งดีที่มาจากพระเจ้าสำหรับบางคนสิ่งดีนั้นอาจจะหมายถึงการขัดเกลาชีวิตเพื่อท่านจะสามารถที่จะได้รับสิ่งดีที่มากกว่านั้นแต่พระองค์นั้นทรงมองเห็นว่าถ้าชีวิตของเราจะได้สิ่งดีเราต้องถูกฝึกเรื่องอะไร จงยินดีรับการฝึก จะเป็นอายุที่มากขนาดไหนแต่คนที่มีฤทธิเดชของพระเจ้าคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เขาจะทำการของพระเจ้าได้ตลอดไปเอเมนไหมคะเพราะการเดินในพระเจ้าเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณอายุฝ่ายธรรมชาติจึงเป็นเพียงตัวเลขเพราะว่าในพระเจ้าเรามีชีวิตนิรันดร์ แต่เราลงทุนให้กับสิ่งใดตาของเราก็อยู่ที่นั่นหัวใจของเราก็อยู่ที่นั่นถ้าเราลงทุนเพื่อพระเจ้าแสดงว่าเราลงทุนเพื่ออาณาจักรของพระองค์เพื่อเราเองนั้นจะไปอยู่กับพระเจ้าอย่างชั่วนิรันดร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ารักพระเจ้าอยากนมัสการพระองค์ไม่เพียงแต่มานมัสการเต้นโลดกระยองกระแยงแต่ร่วมใจกันในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติให้กับพระองค์